ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่ เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันก็ที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับได้ มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทาย กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะ ก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ ต้องบอกว่านะครับนะที่วางไว้ด้านล่างจะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ ซึ่งเป็นผ้ารอยเท้าที่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้าง เอาไว้นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ ถือว่าเป็น ช่วงเขาเรียกเป็นยุคปลายนะครับนะช่วงปลายๆของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่วางไว้นะที่ใช้ดินสอชี้อยู่นี้ก็จะเป็น มีดนะครับแบบพกพานะเป็นมีดพกพาทำไม้ฝักไม้ นะครับแล้วก็ วันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดด้ามงาแกะนะ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะก็จะเป็นงาแกะ นะครับ พ่อปู่ฤาษีนะเป็นงาแกะพ่อปู่ฤาษีนะครับหน้าที่สำคัญนั้นมีดเล่มนี้นะครับก็ เป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพของเรานะครับนะ ก็มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ประมาณ7นิ้วนะครับรวมนับฝักก็10นิ้ว11นิ้วประมาณนี้นะ ก็ จะมาให้ท่านรับชมนะครับนะ เอาละนะครับก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็เป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ นะที่สำคัญนั้นนะครับก็เป็นที่รู้จักของผู้คนนะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ ไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะพูดถึงชื่อเสียงของท่านนั้นนะ ก็ โดยเฉพาะในเรื่องของมีดหมอนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพูดถึงมีดหมอจะหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับเป็น งาแกะนะครับเป็นงาแกะนะ คนส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงมีดหมอเนี่ยก็มักจะ นึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะก่อนใครๆนะต้องเรียนอย่างนั้นนะ ก็ พูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นตัวเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับเป็นที่รู้จักของ คนค่อนข้าง มากเลยทีเดียวนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นแกะลายพ่อปู่ฤาษีนะ พ่อปู่ฤาษีนะครับแล้วก็ ส่วนด้านข้างจะเป็นลายหางแย้นะ ก็แกะนะครับเรียกว่ามีความปราณีตมีความวิจิตรมากเลยนะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าเป็น ยุคปลายของหลวงพ่อเดิมแล้วก็เป็นศิลปะของช่างสอนนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็น แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ มีทั้งสองด้านนะครับต้องบอกว่ามีทั้งสองด้านอีกด้านแรกนะก็จะเป็น แกะในเรื่องของพ่อปู่ฤาษีนะส่วนด้านที่สองนั้นก็จะเป็นแกะด้วย ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ เรียกว่ามีดเล่มนี้นะครับถือว่าองค์ประกอบถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะขยายนะครับให้ท่านได้ เห็นนะครับนะในเรื่องของ แหมรัดนะครับนะจะเป็นแหมรัดกันก็ดีหรือจะเป็นแหมรัดฝักก็ดีนะ ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นแหมนะครับนะเป็นแหม เขาเรียกว่า71นะต้องบอกว่า71นะ นี่นะครับเรียกว่ามีความ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ และที่สำคัญนะครับตรงด้านข้างนะ ที่ดูเหมือนเป็นแหมรัดเป็นเชือกนะครับแต่ก็มีตะกรุดฝังไว้อยู่นะครับเป็นตะกรุดคู่นะ ทั้งหมดมีด้วยกันอยู่4ดอกนะเป็นตะกรุดคู่นะครับนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนับไปแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแหมรัด ปลายของฝักนะครับปลายของฝักนะถือว่า ยังมีความ อุดมสมบูรณ์ครบถ้วนอยู่นะ เมื่อเราชมในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วก็ อยากจะให้ท่านดูในส่วนของ เขาเรียกว่าภายในนะครับนะภายในของมีดนี่นะ นะครับก็จะเป็น ดู เรียกว่าแสงค่อนข้างที่จะนะครับก็คือเยอะไปหน่อยนะเยอะไปหน่อยนะครับนี่นะ ด้านนี้นะครับจะเป็น พระปิตานะครับเป็นพระติตานะแล้วก็จะตอกด้วยตัวอุนะครับนะขนาดใหญ่อยู่ตรง โคนของใบมีดเล่มนี้นะ ใบมีดเล่มนี้นะครับนะที่สำคัญนั้นเป็น ลายหน้าเกี้ยวนะครับเป็นลายหน้าเกี้ยวนะ สันมีดจะหนามากนะครับสันมีดนี่จะมีความหนามากเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะ เขาได้เป็นตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้เรียกว่ามี ความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ดูที่สำคัญนั้นจะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะ ดึงนะครับเพราะว่ามีดจะ แน่นหน่อยนะครับจะแน่นหน่อยนี่นะครับก็ดึงออกมาแล้วนะ นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นะครับก็ฝักจะแน่นนิดหนึ่งนะครับนี่ก็นะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับเป็นลายหน้าเกี้ยวนะ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในของฝักสักนิดหนึ่งนะไหนๆก็ ชมกันแล้วนะครับก็อยากให้ท่านได้ ชมนะครับนะรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในนะเพราะเรา ไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะครับต้องการที่จะ ให้ท่านได้ชมรายละเอียดนะครับนะ ทั้งหมดครบถ้วนนะครับนะเอาละก็ ผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็ ลองมาไล่ดูนะครับลองมาไล่ดูนะ ในส่วนของใบมีดนะครับ หลักๆในการทำคลิปนะครับนะต้องการจะ ให้ท่านนั้นเขาเรียกว่าดูรายละเอียดของ เนื้อของเหล็กนะครับเนื้อของเหล็กก็อยากให้ท่านดูว่า เหล็กนั้นนะครับอยู่ในยุคอยู่ในสมัยนะครับนะที่ผมได้เรียนไปหรือเปล่านะ ก็ ถ้าเป็นมีดยุคปลายเนี่ยต้องมีอายุตั้งแต่ คิดว่า70 กว่าปีนะครับนะ ก็เนื่องจากว่า หลวงพ่อท่านได้มรณภาพตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400เขาเรียกว่า 494 นะ494 นะครับนะ ก็ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็เรียกว่า 73 74 ปีว่ากันง่ายนะครับแสดงว่ามีดยุคปลายเนี่ยก็มีอายุตั้งแต่ 74 ปีก็จนถึง 80 กว่านะ80 90 ปีเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ก็ได้เรียนทุกท่านนะครับเอาไว้อย่างนั้นนะ นี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะมีดเล่มนี้นะ นะครับเรียกว่ามีความงดงามมากนะครับส่วนสันของมีดนั้น ก็เรียกว่าเป็นสันปลาหมอนะครับนะ เป็นสันปลาหมอมีความ งดงามนะครับนะมีความปราณีตในการ สร้างมากเลยนะครับนะมีดเล่มนี้นะ นี่ในส่วนของปลายมีดนะครับนะ เฉพาะใบอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็10 11 นิ้วประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับก็ได้ให้ท่านได้ชมนะ เดี๋ยวให้ท่านได้ดูในส่วนของ รายละเอียดนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับ ผิวของเหล็กซะก่อนนะ ทีนี้เราค่อยมาดูว่านะครับว่าใน ใบมีดนั้นนะครับก็คือได้ตอกอักขระนะครับนะอะไรไว้บ้างนะ และที่ท่านเห็นอยู่นะครับในส่วนของ โคนของใบนะครับโคนของใบมีดนะ นี่นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพระปิตานะเป็น นะครับเรียกว่า มองมุมไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะทีนี้เรามาดูนะครับว่า ใน ใบมีดเล่มนี้นะครับนะ ก็คือ ครูบาอาจารย์ท่านได้ตอกอะไรไว้บ้างนะครับนะทีนี้เรามาดูกันตรงหน้านาคนะตรงนี้นะครับนะท่านจะเห็นอยู่ เป็นอักขระทั้งหมดก็คือ3ตัวเขียนคำว่ามะอาอุนะ ก็เรียกว่าเป็น พระคาถาที่เป็นมหาอุดนะครับนะก็ใช้ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยังมหาอุดนะ ข้างหน้านะครับจะเขียนคำว่ามะอาอุนะ ก็คือจึง ถ้าเราจะแปลนะครับก็เรียกว่า แปลไปได้เยอะนะครับแปลไปได้เยอะเกี่ยวกับตัวนี้นะครับนะ ความหมายเกิดกับเขาเรียกว่า ศีลสมาธิปัญญานะถ้าเราจะ แปลตรงๆนะครับนะ ก็เป็นผู้ที่รู้นะครับนะ ผู้ที่ เห็นผู้รู้ผู้เห็นผู้แจ้งว่ากันง่ายนะ เห็นแจ้งนะครับนะ คือคนไหนก็แล้วแต่ถ้ามีศีลมีสมาธิมีปัญญาถือว่า อาจจะมองนะครับนะอะไรก็ เขาเรียกมองเห็นชัดเจนนะเห็นชัดเจนนะครับนะคำว่ามะอาอูนี่จะแปลก็จะแปล ให้ได้ชัดเจนนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ที่สำคัญนะครับก็ ในตัวนาคนะครับในตัวนาคนี้ก็จะ ตอกเท่าที่ผมดูแล้วนะครับจะตอก เอาไว้ทั้งหมด16อักขระนะ ก็ถ้าจะ พูดกันตรงๆก็เป็นพระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะ ตัว หน้านะครับจะเขียนคำว่านะนะครับนะ ถ้าเราจะอ่านก็นามานะอะนะครับนะ นกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะก็มีทั้งหมดก็คือ16ตัวนะ นะครับนะ นามานะอานกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะก็จะทั้งหมด16ตัวนะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะตอกตรงหลังนาคนะครับตรงหลังนาคเอาไว้จะตอกคำว่านามาพัทะนะครับอย่างที่บอกนะ นามาพัทะนี่เป็น ธาตุสี่นะครับนะ เป็นพระคาถาที่เสริมนะให้มีความเข้มขลังมากขึ้นนะ เพราะนั้นไม่ว่าเราจะท่องบทพระคาถาอะไรก็ตามนะครับนะถ้าจะให้ดีนั้นจะต้องเติมคำว่านามาพัทะเข้าไปนะก็เนื่องจากว่าเป็น ตัวที่เสริมเพิ่มความแข็งแกร่งความแข็งแรงพูดง่ายถ้าเป็นคาถาก็จะเพิ่มความเข้มขลังมากขึ้นนะอันนี้ก็ เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับส่วนบนหางนาคนะครับจะตอกคำว่าอรหังพุทโธเอาไว้นะ นี่นะครับนะตอกคำว่าอรหังพุทโธก็หมายความว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ นะครับนะก็พระคาถาบทนี้ใช้ได้กว้างมากเลยนะครับนะส่วน ตรงกลางนะครับจะใส่คำว่าตัวอุเอาไว้นะจะตอกคำว่าตัวอุเอาไว้แล้วก็มีผ้าปิดตานะครับนะอุล็อกหัวท้ายไว้เลยนะ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับอีกด้านหนึ่งพอ หมุนกลับมาปั๊บก็จะเห็นคำว่านะโมพุทธายะนะ เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะ เรียกว่าเป็นยันที่เหนือสิ่งใดนะครับนะที่สำคัญ การตอกยันนั้นก็จะบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะ ก็มีการเขาเรียกว่าคมชัดลึกค่อนข้างมากนะครับนะแล้วก็เสริมด้วยตัวอุขนาดใหญ่เอาไว้นะ นะครับนะส่วนตรงนะครับที่ท่านเห็นอยู่เป็นอักขระสองแถวอยู่นะที่ หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะ ที่หน้าจอขณะนี้นะครับนะเท่าที่ผมดูแล้วเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับก็หมายความว่า ครูบาอาจารย์ได้ย่อเอาบทอิติปิโสทั้งบทนะครับนะ เอามาไว้ในใบมีดเล่มนี้นะ เหลือคงไว้เพียงสองแถวเขาเรียกว่าเป็นหัวใจของบทอิติปิโสว่ากันง่ายๆนะ นะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่เป็นบทอิติปิโสทั้งหมดนะครับเวลาจะท่องนะ สวดมนต์หรือว่าทำสมาธินี่ใช้บทนี้นะครับถือว่าเป็นหัวใจของอิติปิโสนะ ถ้าเราจะอ่านนะครับต้องอ่านคำว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะ บทนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะมีแค่นี้เองนะ ก็เท่ากับเราได้สวดบทอิติปิโสทั้งหมดนะครับอยู่ใน2แถวนี้นะท่านได้ย่อเอาไว้เป็น หัวใจของบทอิติปิโสเลยทีเดียวนะ ก็เรียนอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญตัว ตอกล็อกหน้าไว้ก็เป็นตัวอุขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับนะ นี่ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของนะครับก่อนจบก็มาดูในส่วนของกันนะกันผมก็พยายามที่จะ ตอกย้ำนะครับในเรื่องของถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับว่าเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะ หรือจะเป็นในส่วนของ แผ่นตะกรุดนะครับนะต่างๆนะหรือว่าผงที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลูกเสกเอาไว้ก็จะถูกบรรจุเอาไว้ในกันนี่แหละนะ เมื่อบรรจุเสร็จลงไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะปิดด้วยข้างนะครับแล้วก็สำหรับมีดเล่มนี้ก็จะใช้โลหะนะ ครอบนะครับนะ คือข้างอีกทีหนึ่งว่ากันง่ายนะ ก็จะเรียกว่าเพื่อเกิดความให้เกิดความแข็งแรงแน่นหนาว่ากันง่ายนะ ก็เป็นมีดยุคปลายก็จะได้ถูกพัฒนานะครับนะให้นอกจากจะ มีพุทธคุณที่ ดีอยู่แล้วนะครับที่สำคัญนั้นนะครับนะก็มีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็เรียกว่าความงดงามความวิจิตรนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ17 กับ 9 วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านชม ในแต่ละคลิปในทีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปเมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่า ในแต่ละคลิปในทีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะต่อ เพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ